สวัสดีครับ มาต่อ workshop PHP MySQL ในหัวข้อ ฟอร์มติดต่อแบบเก็บ IP address ของผู้ใช้เข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ ในบางครั้งนะครับการทำระบบบางระบบจำเป็นที่จะต้องมีการเก็บ IP address ของผู้ใช้เข้าไปด้วยครับ เพื่อเป็นการเก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็เอาไปทำอะไรต่อบางอย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะเก็บเป็นสถิติในการเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับ หรือเว็บบอร์ดอย่างเช่น พันทิป ดอท คอม อ่ะก็ยังมีมีการเก็บตัว IP address ของผู้ใช้เข้าไปในระบบด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าผู้ใช้นี้ได้เข้ามาที่เว็บไซต์หรือว่าระบบเราจาก IP address อะไรนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีการเก็บ IP address ของผู้ใช้นะครับ เข้าไปในฐานข้อมูลด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ ในการเก็บข้อมูล IP address นะครับ ด้วยภาษา PHP MySQL นะครับ ผมมีตัวอย่างโค้ดให้นะครับ ผมมีตัวอย่างโค้ดให้นะครับอ่ะก็คือมาตามลิงก์นี้เลยครับ devbanban ดอท คอม สแลช เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะนี่ครับ มีโค้ดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อเวิร์กช็อปนะครับก็คือ php บวก MySQL แบบฟอร์มติดต่อแบบเก็บ IP ผู้ใช้นะครับ เข้าไปในฐานข้อมูลด้วยนะครับอ่ะพอเข้ามาที่นะครับลิงก์ของบทความแล้วนะครับอ่ะก็คือลิงก์นี้นะครับผมอ่ะก็คือลิงก์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะตัวลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมพอเข้ามาที่ลิงก์แล้วนะครับอ่ะนี่ครับ ก็จะมีโค้ดในการสร้างตารางให้นะครับอ่ะนี่ครับ create table ที่ชื่อว่า contact นะครับ ในการสร้างตารางครับ เราจะต้องมีการไปสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ผมสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับ ผมดับเบิลคลิกแล้วก็ไฮไลท์นะครับโค้ด sql ที่ใช้ในการ create table ไปครับ แล้วก็คัดลอกไป จากนั้นครับผมไปที่ php myadmin นะครับอ่ะเข้ามาที่ XAMPP start XAMPP เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง หรือว่า localhost ก็ได้นะครับผม แล้วก็คลิกที่เมนู php myadmin อ่ะนี่ครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้าจัดการ database นะครับ ให้เราคลิก new ตรงนี้ขึ้นมาครับอ่ะผมจะพาสร้างชื่อ database ก้อนใหม่เลยนะครับอ่ะ database ครับ ผมตั้งชื่อว่า workshop IP อ่ะนะครับ ตั้งสั้นๆแค่นี้ แล้วก็ตรง collection ครับ เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ อ่านี่ครับ เลื่อนหานิดนึงนะครับ แรกๆนะครับอาจจะหายากนิดนึงนะครับ พอทำบ่อยๆก็จะหาเจอง่ายมากเลยนะครับ จากนั้นให้เราคลิก create นะครับ อ่ะ พอคลิก create ได้แล้วนะครับ ก็จะมี database มา หนึ่ง ก้อน ชื่อว่า workshop underscore ip ยังไม่มี table หรือว่าตารางนะครับ การสร้างตารางครับ เมื่อเราคัดลอกนะครับโค้ด sql ตรงนี้มาแล้วนะครับ จากนั้นครับให้เราไปที่เมนูหรือว่าแท็บที่ชื่อว่า sql ตรงนี้ครับ อ่ะนี่นะครับ คลิกทีหนึ่ง แล้วก็วางโค้ด sql ที่เราได้ไปคัดลอกมา แล้ว go ได้เลยครับ go อยู่ขวาล่างนะครับ อ่านี่ครับ go อ่านะครับ go เสร็จแล้วครับ เราจะได้ table มาหนึ่ง table ครับ อ่านี่ครับ table ชื่อว่า contact ใน table ชื่อว่า contact ประกอบไปด้วยคอลัมน์ทั้งหมด ห้า คอลัมน์ด้วยกัน นะครับ เราจะคลิกดูคอลัมน์ เราคลิกตรง structure ตรงนี้ครับ หรือว่าใครตั้งเป็นภาษาไทยก็คือโครงสร้าง อ่านี่ครับ มาทำความเข้าใจนะครับ แต่ละคอลัมน์กันก่อนนะครับ คอลัมน์ ซี ไอ ดี เป็น primary key แล้วก็ auto increment นะครับ ก็คือคีย์หลักของตัวตารางนั่นเอง นะครับ detail ครับ เก็บเป็นรูปแบบของ text นะครับสำหรับเก็บรายละเอียดที่มีการ พิมพ์ข้อมูลการติดต่อเข้ามา อีเมลครับสำหรับเก็บอีเมลของผู้ที่มีการติดต่อเข้ามา แล้วก็ ซี ไอ ดี นะครับ คือ คอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูล IP address ของผู้ที่มีการเพิ่มข้อมูลติดต่อเข้ามานะครับ เก็บเป็นวาชาขนาด ยี่สิบ ตัวอักษร นะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับผมในกรณีที่อนาคตนะครับ IP address นะครับ มันยาวมากกว่า ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับผม แล้วก็ date save เก็บเป็นรูปแบบของ time stamp นะครับ ความหมายคือเก็บวันเวลา นะครับ แล้วก็ วันที่ นะครับ วันเวลานะครับที่มีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาในตาราง นะครับ นี่คือ ห้า คอลัมน์ด้วยกัน นะครับ ที่จะใช้กับเวิร์กช็อปนี้นะครับอ่ะนะครับ เราสร้าง Database เสร็จแล้ว สร้างตารางเสร็จแล้ว ต่อไปครับกลับไปที่ Link Workshop อ่ะนะครับ Link Workshop ครับ ต่อมาครับ มีไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูลให้นะครับ ตั้งชื่อว่า conn.php หรือจะตั้งว่า condb connection database หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมอ่ะแต่ถ้ายังคิดไม่ออกนะครับ ตั้งตามผมได้เลยนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ไฮไลท์ แล้วก็คัดลอกไปครับ อ่ะนะครับ คัดลอกโค้ดไว้ก่อน นะครับ จากนั้นครับ เราจะไปสร้างโฟลเดอร์ในการเก็บโปรเจกต์ เราก็ไปที่ XAMPP htdocs นะครับผมอ่ะถ้าใครใช้ Windows นะครับ อาจจะอยู่ได้ C ได้ D นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ การติดตั้งโปรแกรม XAMPP นะครับ จะอยู่ที่ Drive C นะครับ ผมมีคลิปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ โปรแกรม XAMPP แล้วก็โปรแกรม Sublime Text นะครับ อยู่ใน playlist เดียวกันนะครับ อย่าลืมกลับไปดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะนะครับลิงก์สำหรับดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมอ่ะมาที่ XAMPP htdocs นะครับ แล้วก็ผมจะสร้างนะครับไฟล์โปรเจกต์ไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า workshop อ่ะนะครับ ในโฟลเดอร์ workshop ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ชื่อว่าอ่ะ get ip นะครับอ่ะนี่ครับ จะตั้งชื่อว่า get ip นะครับ หรือคุณจะตั้งเป็น workshop ip หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผม ตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ ห้ามตั้งเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า get ip ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ workshop อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นครับผมก็ลากตัวโฟลเดอร์ get ip มาปล่อยในโปรแกรม Sublime Text อ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ก็จะมาอยู่ในโปรแกรม Sublime Text นะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกขวาแล้วก็ new file แล้วก็วางโค้ด อ่า นี่ครับ วางโค้ดที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database จากนั้นนะครับเราก็เซฟครับ อ่ะ ตั้งชื่อว่า con เฉยๆก็ได้ครับ conn นะครับ อ่ะนี่ครับ หรือว่าจะเป็น condb con database หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ตั้งไปเลยนะครับ ตามที่คุณเข้าใจนะครับ เซฟครับ อ่ะ เซฟเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ เราก็มาไล่โค้ดกันนิดนึงครับ อ่ะ นี่ครับ ประกาศตัวแปร con นะครับ mysql connect นะครับ ใช้กับ php เจ็ด ได้นะครับ host ที่ใช้นะครับ ใช้บนเครื่องตัวเองเป็น localhost username ที่ใช้ database ชื่อว่า root นะครับ ส่วน password ครับ ใครตั้งก็ใส่เข้าไปตามที่ตัวเองได้ตั้ง แต่ถ้าไม่ได้ตั้งลบทิ้งให้เป็นค่าว่างแบบนี้ครับ แล้วก็ database name อ่า นี่ครับ เราก็กลับไปดูว่าเราตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ โดยการที่เราคลิกตรงชื่อ database ทีหนึ่งครับ คลิกเสร็จทำยังไงต่อ คลิกเสร็จเราไปคัดลอกมาครับบน ยู อาร์ แอล ด้านบนครับ เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิก คัดลอกมาได้เลยนะครับ workshop underscore ip นะครับ หรือใครจำได้ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็มาวาง เห็นไหมครับ workshop underscore ip นะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ เกิด error เกิดขึ้น ตั้งอะไรไม่ถูกนะครับ ตั้งชื่อไม่ถูก ตั้ง password ไม่ถูกก็ให้มัน error ออกมา แล้วก็นะครับ ด้านล่างก็คือให้ทำงานกับภาษาไทยได้โดยการ set name นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเราเซฟไป อ่ะ นี่ครับ เราเซฟไปนะครับ อ่ะครับ ได้ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database แล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราจะ test กันนิดหนึ่งนะครับ การ test ครับ เราพิมพ์นะครับ localhost หรือว่า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash ด้วยโฟลเดอร์ workshop หรือว่าโฟลเดอร์ที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ อ่ะแล้วก็ผมจะไปที่โฟลเดอร์ get ip ในโฟลเดอร์ get ip มีไฟล์ชื่อว่า conn dot php อยู่หนึ่งไฟล์อ่ะคลิกขึ้นมาครับ ถ้าคลิกขึ้นมาแล้วเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราตั้งทุกอย่างถูกต้อง ตั้ง host ถูกต้อง username ถูกต้อง password ถูกต้อง ชื่อ database แล้วก็ถูกต้องทุกอย่างนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องครับ สมมุติ คุณตั้ง password ผิด อ่ะ นี่ครับ ตรงนี้คือ password นะครับ อ่ะ นี่ครับ ตรงนี้คือ password นะครับ เครื่องคุณไม่ได้ตั้ง password แต่คุณใส่ password เข้าไปนะครับ มาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ ว่าได้อะไรออกมา อ่ะ นะครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะ เห็นไหมครับ MySQL connect นะครับ อ่า ขึ้น access deny for user root นะครับ using password yes นะครับ ถ้าขึ้น error แบบนี้คืออาจจะตั้ง username หรือว่า password ผิดนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ตั้งก็ไม่ต้องใส่นะครับผม อ่ะ นี่ครับ อย่างของผมไม่ได้ตั้ง ผมลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง save นะครับ แล้วก็ไป refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะ นะครับ เป็นสีขาวหายไปแล้วแสดงว่าตั้งถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับที่เจอบ่อย ก็คือ อ่ะ อย่างเช่นคุณใส่ชื่อ database ผิด อ่ะ ผมพิมพ์ตัว C เพิ่มเข้าไปนะครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า unknown database อ่าไม่รู้จัก database ชื่อนี้นะครับ อ่ะอย่างเคสนี้ครับ เราอาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่อ database หรือเรายังไม่ได้แก้ชื่อ database ให้มันตรงตามที่เราตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ error นะครับ มันเป็นการบอกว่าเราผิดพลาดตรงจุดไหนนะเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมห้ามกลัว error ครับ กลัว bug ดีกว่านะครับ error มันยังบอกว่าเราผิดตรงไหน แต่ bug มันไม่บอกนะครับ เราต้องมาไล่หาทีละ step อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะนะครับ ต้องแยกออกด้วยว่าระหว่าง bug กับ error แตกต่างกันยังไงนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง error มันบอกว่าผิดพลาดตรงไหนบรรทัดไหน แต่ถ้า bug มันไม่บอกครับ มันจะแสดงผลผิดพลาดนั่นแหละครับ bug เราต้องมาไล่หาตั้งแต่step แรกจนถึง step ที่แสดง output ออกมานะครับผม เพราะฉะนั้น error กับ bug bug น่ากลัวกว่านะครับผมอ่ะขั้นตอนต่อไป form ติดต่ออ่านี่ครับ ดับเบิลคลิกครับไฮไลท์ครับ แล้วก็คัดลอกมาครับ กลับไปที่ Sublime Text แล้วครับ กดนะครับ Ctrl N หรือว่า Command N ขึ้นมานะครับ คีย์ลัดในการสร้างไฟล์ใหม่ แล้วก็วางโค้ดที่ได้คัดลอกมานะครับ โค้ดนี้ครับ เราสามารถตั้งชื่อว่า index dot php ได้เลยครับ อ่ะนี่ครับ แล้วก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้ครับ ถ้าใช้ Sublime Text เราก็คลิก use php อ่า นี่ครับผม ได้โค้ดแบบนี้มานะครับ โค้ดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีฟอร์มที่ใช้ในการติดต่อนะครับ อ่า นี่ครับ ฟอร์ม แท็กฟอร์มเปิดครับ method ที่ส่งไปเป็น method post action ไปที่ไฟล์ชื่อว่า save php นะครับ ในแท็กฟอร์มมีอะไรบ้าง อ่า มี text area นะครับสำหรับกรอกข้อมูลรายละเอียดการติดต่อ อีเมลนะครับ อ่า เป็น type email นะครับผม แล้วก็นะครับ input type hidden นะครับ name ชื่อว่า cip แล้วก็ echo นะครับ server remote underscore addr ก็คือนะครับ ส่ง IP address ไปเก็บในฐานข้อมูลด้วยนะครับผม อ่ะนี่ครับ จากนั้นครับ ให้เรานะครับ save แล้วก็ลอง run ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ index php นะครับผม อ่ะนี่ครับผมตั้งชื่อไฟล์ผิด คลิก rename ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ อ่ะนี่ครับ มาตั้งด้านล่างเป็น index อ่ะก็ enter ทีหนึ่งอ่ะนี่ครับ index php นะครับ จากนั้นครับอ่ะเราลบ con php ออกแล้วก็ enter ทีหนึ่งอ่ะนี่ครับ มันก็จะขึ้นฟอร์มแบบนี้ให้มานะครับ จะขึ้นฟอร์มแบบนี้ให้มานะครับผมอ่ะต่อไปครับ ผมจะ echo IP address ออกมาให้ดูในฟอร์มนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เราใช้ IP address อะไรในเครื่องของเรานะครับผมอ่ะนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก input type hidden ตรงนี้ครับ เป็น input type text อ่ะ input type hidden คือซ่อน ไม่ต้องแสดงแต่ส่งข้อมูลไปนะครับ ผมผมจะปรับเป็น input type text เพื่อให้มันมีการแสดงข้อมูล IP address ออกมาอ่ะ save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใช้ในเครื่องผมก็จะเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ตอนที่เราเอาระบบของเราขึ้นใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์จริง แล้วก็มีผู้ใช้จากหลาย ๆ IP address นะครับ จากหลาย ๆ เครื่องนะครับ เข้ามาใช้งานบนระบบของเรานะครับ มันก็จะมีการไปเอาข้อมูล IP จริงนะครับ ข้อมูล IP จริงจากผู้ใช้นั้นอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเอาไปเก็บลงฐานข้อมูลนะครับผม เพราะฉะนั้นโค้ดที่ใช้ในการแสดง IP address ก็คือโค้ดชุดนี้ครับ อ่า นี่ครับ echo นะครับ dollar sign underscore server แล้วก็ remote underscore addr นะครับ อ่ะ ลองคัดลอกนะครับ มาแสดงก่อน tag form ดูครับ อ่ะ วางนะครับ อ่ะ แล้วก็ save refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะ นะครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ อ่ะ เห็นไหมครับ IP address ก็มาแสดงตรงนี้แล้ว นะครับผมอ่ะโอเคนะครับรู้แล้วนะครับว่าโค้ดที่ใช้แสดง IP address คือโค้ดอะไร คือโค้ดชุดนี้นะครับ ที่ไฮไลท์ไว้นะครับผมอ่ะนะครับ ตรงนี้ครับเราซ่อนไม่ต้องให้เขาเห็นครับ เราก็ปรับเป็น input type hidden ตามปกติอ่ะนี่ครับ จากนั้นครับฟอร์มของเรามีการ action ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า save dot php ส่งเป็น method ที่ชื่อว่า post นะครับอ่ะเรากลับไปที่ link workshop ครับ เราไปเอาโค้ดตัวอย่างมาต่อครับอ่ะนี่ครับ save dot php เห็นไหมครับ เหมือนเดิมครับ เตรียมโค้ดมาให้แล้ว ดับเบิลคลิก ไฮไลท์คัดลอกมาครับ กลับมาที่ Sublime Text ครับ Control แล้วก็ N Netherlands ครับ หรือว่า Command N นะครับ วางโค้ดครับอ่า Command V นะครับ หรือว่า Control V นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows จากนั้น Save ครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า save dot php อ่านี่ครับ save dot php นะครับ คลิก save ครับอ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ save dot php มาอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันแล้วก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า get ip นะครับผมอ่ะจากนั้นครับ เรามาไล่โค้ดกันตั้งแต่บรรทัดแรกกันครับอ่ะบรรทัดแรกนะครับอ่ะ meta charset ยู ที เอฟ แปด นะครับ ให้ทำงานกับภาษาไทยได้อ่ะนี่ครับผมอ่ะนะครับ จะได้ไม่แสดงภาษาต่างดาวนะครับ ต่อมาครับ เปิดแท็ก php แล้วก็ include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ก็คือ con ตัวนี้เองครับ con dot php นะครับ ไฟล์นี้ครับ ต่อไปครับอ่ะประกาศตัวแปรรับค่า method post จากฟอร์มนะครับ ในฟอร์มเราครับส่งมาเป็น method post นะครับ ส่งมาเป็น method post ก็ต้องรับ method post ให้ถูกต้องอ่ะนี่ครับ รับ สาม input ด้วยกัน แล้วก็ sql statement นะครับ insert into เข้าไปในตารางที่ชื่อว่า contact นะครับ วงเล็บแรกคือชื่อคอลัมน์ แล้วก็มี value ครับ วงเล็บที่ สอง คือค่าที่เราจะไปเก็บในแต่ละคอลัมน์นะครับ ค่าหรือว่านี่ครับตัวแปรที่เราประกาศไว้ข้างบน ที่เราจะไปเก็บไว้แต่ละคอลัมน์นะครับ แล้วก็ตัวแปร result นะครับ MySQL query ตรวจสอบการเชื่อมต่อ database อ่านี่ครับ ตัวแปร con มาจากไหน ตัวแปร con มาจากไหนนะครับ ตัวแปร con มาจากนี่ครับที่มีการ include con dot php ขึ้นมา ก็คือตัวแปรนี้ครับอ่านี่ครับตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database นะครับ ตั้งว่าอะไรก็เอามาใช้ตามนั้นนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้ามัน error ออกมานะครับ ชื่อตารางผิดชื่อคอลัมน์หรือว่าอะไรผิดก็ให้มันมีการแจ้งเตือนออกมานะครับ แล้วก็ใช้งานเสร็จแล้วปิดการเชื่อมต่อ database ครับ โดยใช้ mysql close แล้วก็ด้านล่างเป็น JavaScript ครับอ่ะนะครับ ถ้าทุกอย่างทำงานสำเร็จถูกต้องนะครับ โดยเอาตัวแปร result มาทำเงื่อนไข if else นะครับ if ถ้าตัวแปร result ทำงานถูกต้องนะครับ ให้ alert คำว่า Thank for contact แล้วก็วิ่งกลับไปที่ form.php ซึ่งเราไม่ได้สร้างชื่อว่า form ใช่ไหมครับ เราสร้างชื่อว่า index dot php นะครับ ก็คือไฟล์ที่ใช้ในการแสดงฟอร์มติดต่อนะครับ เราก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ ให้วิ่งกลับไปที่ form dot php นะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับ เราจะมาทดสอบครับ ในหน้านี้ครับ ผมจะพาพิมพ์โค้ดเพิ่มอีกนิดนึงครับ ก็คือ echo pre อ่ะ นี่ครับ เราจะเช็คข้อมูลที่มาจากฟอร์มกันครับว่ามันได้ส่งอะไรมาบ้างนะครับ มีแท็กเปิดแท็กปิดนะครับ ตรงกลางนะครับ print r method post นะครับ แล้วก็ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็ปิด semicolon แล้วก็ exit ไว้ตรงนี้ครับ ความหมายคือให้ทำงานถึงแค่บรรทัด เก้า เท่านั้น อ่ะ echo pre นะครับ ตรงกลางเป็น print r นะครับ ตรวจสอบ array ที่ส่งมาเป็น method post นะครับ แล้วก็ปิด tag pre นะครับ เพราะว่า tag pre คือเป็น tag เอช ที เอ็ม แอล เราต้อง echo นะครับ single quote แล้วก็ปิด tag อ่า นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า นะครับ พิมพ์ตามผมแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ใครไม่ทันก็กด pause วิดีโอไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราไปส่งข้อมูลจากฟอร์มมาดูครับ อ่ะ refresh นะครับ ตอนนี้ให้กรอกแค่สองคอลัมน์ อ่ะ กรอกแค่สอง input นะครับ ก็คือรายละเอียดกับอีเมลนะครับ อ่ะ รายละเอียดผมพิมพ์ว่า testing นะครับ แล้วก็อีเมล test at g dot com อ่ะ คลิกบันทึกครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ที่เรา print r เมื่อกี้ครับ อ่า เป็นการเช็คข้อมูลที่ส่งมาจากฟอร์มที่เป็น method post นะครับ เห็นไหมครับ detail คือ input ของ text area email ก็คือที่เราได้กรอกเข้าไป ส่วน ซี ไอ พี นะครับ เป็น IP address ของผู้ใช้นะครับ IP address ของผู้ใช้ที่มีการกรอกข้อมูลในฟอร์มมานะครับ ถ้าเราลองในเครื่องเราอาจจะขึ้น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเอาระบบขึ้นใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์จริง มันก็จะเห็น IP ที่มันแตกต่างออกไปนะครับผมส่วนประโยชน์ของการเก็บข้อมูล IP นะครับ ก็ได้บอกไปแล้วตั้งแต่นะครับเปิดคลิปนะครับผมอ่ะต่อไปครับ เมื่อเรามีการเช็คแล้วว่ามี input อะไรที่ส่งมาจากฟอร์มบ้างโดยใช้ echo pre แล้วก็ print r method post มาดู แล้วก็ exit ไว้นะครับ ต่อไปครับเราก็ไฮไลท์แล้วก็ทำคอมเมนต์ครับ โดยใช้ command slash หรือว่าบนบน Windows นะครับ ใช้ control แล้วก็ slash นะครับหรือว่าเครื่องหมายทับนั่นเอง เป็นการคอมเมนต์ไปครับอ่ะต่อไปครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราเช็คแล้วว่าทุกอย่างมันถูกต้อง มันจะมาเข้าตรงนี้ครับอ่ะ insert into เข้าไปในตารางชื่อว่า contact ในวงเล็บแรกคือชื่อคอลัมน์ใช่ไหมครับ ในวงเล็บที่ สอง คือค่าหรือว่าตัวแปรที่เราจะเอาไปเก็บในแต่ละคอลัมน์นะครับผม แล้วก็ตัวแปร result นะครับ ตรวจสอบว่าอ่ะตัวแปร con ถูกต้องไหม ตัวแปร sql ในบล็อกนี้ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องนะครับ เก็บลงในตาราง ถ้าไม่ถูกต้อง echo error ออกมานะครับ ต่อไปครับ ผมจะ exit ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ echo ตัวแปร sql มานะครับว่าได้อะไรออกมานะครับผมอ่ะไปทีละสเต็ปแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม back กลับไปที่หน้าฟอร์ม refresh นะครับอ่ะพิมพ์ข้อมูลใหม่ครับอ่ะ testing email test at อ่า test com แล้วก็บันทึกครับอ่ะบันทึกเสร็จแล้วเห็นไหมครับ insert into ตารางชื่อว่า contact วงเล็บแรกคือ column value ข้างอ่าวงเล็บที่ สอง คือข้อมูลที่เรามีการเก็บเข้าไปในตารางนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ขาวๆแบบนี้แสดงว่าถูกต้องไม่มี error เกิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราไปเช็คที่ตารางเราครับอ่ะตาราง contact ครับ คลิกขึ้นมาครับอ่ะเห็นไหมครับ มีข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับอ่ะมีข้อมูลเข้ามาแล้วเห็นไหมครับอ่ะข้อความที่ผมพิมพ์เข้าไปอีเมลแล้วก็ IP address แล้วก็วันเวลานะครับที่มีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับผมอ่ะนี่ครับ insert into เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเมื่อเราเช็คแบบนี้แล้วแสดงว่ามันเพิ่มข้อมูลได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไฮไลท์แล้วก็ทำคอมเมนต์อีกรอบนะครับทำไมถึงต้องพาเช็คแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่าอยากให้เช็คทีละสเต็ปนะครับ ให้มันบันทึกข้อมูลได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยให้ทำงานต่อก็คือปิดการเชื่อมต่อ database แล้วก็ขึ้น Java Alert แล้วก็เด้งกลับไปหน้าที่เราต้องการนะครับผมอ่ะนะครับทำไฮไลท์คอมเมนต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็ลองระบบของเราอ่ะ refresh นะครับ คลิกเพิ่มข้อมูลครับลองภาษาไทยครับ ทดสอบอีเมล คลิกบันทึกอ่านี่ครับ thank for contact คลิกโอเค วิ่งกลับมาที่หน้าฟอร์มเห็นไหมครับ เช็คที่ตารางครับอ่าเช็คที่ตารางนะครับ คลิก browse อีกทีนึงอ่าเห็นไหมครับ มีข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับเวิร์กช็อปนะครับอ่าเก็บข้อมูล IP address นะครับเข้าไปในตารางด้วยนะครับสำหรับเอาไว้ทำสถิติก็ได้นะครับ เก็บเป็นหลักฐานอะไรบางอย่างก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะนะครับ ลองเล่นดูครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ซ้อมไว้ก่อนนะครับอ่ะนี่ครับนี่คือลิงก์ของตัวเวิร์กช็อปนะครับ เข้ามาเอาโค้ดไปลองเล่นดูครับ แล้วก็นะครับ ปรับแต่งนะเพิ่มเติมนะครับ พัฒนาเพิ่มเติมให้มันเอาไปใช้งานได้กับระบบของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ผมมาที่ลิงก์นี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับเวิร์กช็อปฟอร์มติดต่อแบบเก็บ IP address ผู้ใช้เข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ ในเวิร์กช็อปต่อไปก็จะเป็น call option select from database ความหมายคือ เราจะเอาข้อมูลจาก database ครับมาแสดงใน select option นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ